สวัสดีค่ะมื้อนี้อิสานบ้านยายจีน ยายจีนได้รับของฝากลูกชายฝากหยังมามื้อนี้ ลูกชายคือฮอดแม่ฮอดพ่อนี่ฝากหยังมาเนาะเปิดเบิ่งก่อนนะ เที่ยวเขาแต่บ้านเบิดมื้อนี่ แต่พ่องก็จักว่าสั่งอีหยัง สั่งหมักอัน ฮัลโหล มาไต่มันกี่ซ้อน วันนี้ลูกชายฝากอีหยังมานี่ เดี๋ยวยายจีนสิเปิดให้เบิ่งพี่น้องโอ้โห มะขามหวาน หอมห่วยห่วยเลยสุกใหม่ๆพี่น้องเบิ่งบักขามด้วยกว่า เส้นไว้ใหญ่ๆเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บแต่ว่าหาหน่วยเฮิมกิน นี่หยังแน่วะเบิ่งก่อนดู ซีมเบิ่งก่อนดูตาโต อืม หวาน ขั้นสีทองอย่างดีตัวนี้พี่น้อง แซ่บ แซ่บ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  นี่หยังแม่ อืม บักม่วงเหมยดินตัวนี้แม่ บักม่วงเหมยดิน นี่หยังแม่โอ้ยบักม่วงกระสุก ยักมือวะ ขึ้นเดียวสองขึ้นมันกระสุก ว้ายบักม่วงสองพวงบักม่วงหน่อยสุกแล้ว <laughs> บักม่วงกินสุกบักม่วงเบาตัว ม่วงสุกแล้ว ผู้โบเอ้ยบักม่วงสุก ม่วงกินส้มสุก สองคืนสามคืน <laughs> หน่วยสมหน่วยกินกันหลายก็หน่วยสุกดอก หมดแล้วคนน่ะมาขามนี่เป็นหน่วยใหญ่ๆพี่น้องพุ่น โอ้ยลูกไส้ลูกไผ่ฝากมาให้ คู่บูกับนายลูกฝากมาให้พุ่นคุณลุงคู่ร่างข้างนี่ สวัสดีค่ะเปิดส้ม